ก้องธรณีเป็นมวยฝีมือ แต่ซุปเปอร์เล็กเป็นยอดมวยฝีมือ ก็ถือว่ายังเป็นกระแสร้อนแรงสุดๆนะครับสำหรับคู่มวยคู่นี้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ากับก้องธรณี ส.สมหมาย ในศึก ONE ลุมพินีที่ 68 8 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ หลังจากที่ประกบคู่มวยคู่นี้ออกมาครับ ก็ทำเอาแฟนมวยหลายคนครับ รวมถึงคนดังในวงการมวยครับ อย่างเขาทรายกาเล็กซี่ อดีตแชมป์โลกมวยสากลซ้ายทะลวงไส้ขวัญใจชาวไทยทั่วประเทศครับ ซึ่งทางด้านเขาทรายกาเล็กซี่ครับ ก็ได้ออกมาฟันธงชัดเจนเลยครับ เกี่ยวกับคู่มวยคู่นี้ เพราะว่าเจ้าตัวก็บอกนะครับ ว่าสำหรับคู่มวยคู่นี้คือสุดยอดละครับ ทางด้านเขาทรายกาเล็กซี่ได้วิเคราะห์และก็ฟันธงคู่มวยคู่นี้ว่า ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเป็นมวยยอดฝีมืออยู่แล้ว ส่วนก้องธรณีเป็นมวยขึ้นชั้นขึ้นมานะครับ คู่นี้จะชกกัน 3 ยกหรือ 5 ยกก็ตามแต่ คู่นี้ผมฟันธงไปเลยครับ ว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเป็นฝ่ายชนะ และก็ชนะคะแนนอย่างแน่นอนครับสำหรับไฟต์นี้ เพราะว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเขาเป็นยอดมวยแล้วครับ ส่วนก้องธรณีนั้นไฟต์นี้เจอกระดูกขัดมันทั้งแท่งเลย บอกตรงๆเลยครับ ซึ่งก้องธรณีนั้นเป็นมวยฝีมือ แต่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเป็นมวยยอดฝีมือ เลยจะผ่านซุปเปอร์เล็กยากมากๆครับสำหรับไฟต์นี้ ซึ่งฉะนั้นแล้วครับขอฟันธงว่าซุปเปอร์เล็กชนะแน่นอนครับไฟต์นี้ และนี่คือบทวิเคราะห์และฟันธงจากเขาทรายกาเล็กซี่ แชมป์โลกตลอดกาลขวัญใจชาวไทยครับ ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ที่เด็ดขาดและก็สุดยอดจริงๆครับสำหรับเขาทรายกาเล็กซี่ให้ทั้งเหตุและให้ทั้งผลด้วยครับ ซึ่งการมองครับก็มองว่าซุปเปอร์เล็กนั้นณตอนนี้คือยอดมวยฝีมือ และทางด้านก้องธรณีนั้นเป็นมวยฝีมือครับ ซึ่งในไฟต์นี้ครับก็ถือว่าเป็นไฟต์ที่ยากสุดๆของก้องธรณี เพราะว่าเจอกระดูกซุปเปอร์เล็กเป็นกระดูกขัดเงาขัดมันล้วนๆเลยครับ ซึ่งไฟต์นี้ก็จะเป็นรูปแบบการเจอแบบ 3 ยกครับ แต่ทางด้านเขาทรายก็บอกนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น 3 ยกหรือ 5 ยกซุปเปอร์เล็กก็จะเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอนครับ ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ที่ละเอียดครับ มีเหตุมีผลก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับสำหรับบทวิเคราะห์ครับ แต่ทั้งนี้เองครับวันที่ 28 มิถุนายนศึก ONE ลุมพินีที่ 68 อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเพียงการคาดการณ์และก็การวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าครับ โดยจากการอิงผลงานที่ผ่านๆมาของทั้งสองคนของเขาทรายกาเล็กซี่ครับ แล้วพี่ๆแฟนมวยครับมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย กับบทวิเคราะห์ของเขาทรายกาเล็กซี่ อดีตแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยของเราครับ อย่าลืมคอมเมนต์ลงข้างใต้ด้วยนะครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนครับ เป็นกรณีศึกษาร่วมกันครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ